ยังลุยกันต่อครับค่ำคืนนี้กับจู๊ดดูบอล7คู่จัดไปยาวๆเช่นเดิมนะครับและวันนี้ยังลุยกันที่พรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมนะครับทั้งคู่ในรอบและนอกรอบนะครับในรอบจัดไป3คู่นอกรอบเรารับมาทางที่ JD66 ได้เลยและอีกคู่เด็ดคู่เดือดนะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาครับศึกเอลกลาซิโก้ค่ำคืนนี้มันๆแน่นอนแล้วครับแต่จะเป็นแนวทางไหนคู่อะไรที่น่าลุ้นเข้าวินมากที่สุดจู๊ดจัดวิเคราะห์เจาะลึกไว้ให้แล้วครับเตรียมรับทัศนะบอลของจู๊ดกันได้เลยที่ JD66 แค่มาเป็นทีมรายการกับจู๊ดเท่านั้นคู่นอกรอบในรอบ VIP และสเต็ปต่างๆส่งตรงถึงมือทันทีครับตามมาเจอกันได้เลยกับจู๊ดดูบอล JD66 ครับรวบรวมทุกอย่างเอาไว้ให้แล้วละครับข้อมูลการเข้าวินต่างๆและกิจกรรมทายสกอร์รับรางวัลกันไปแล้วครับที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวเสิร์ฟตรงให้เลยละครับและก่อนที่เราจะไปลุยกันค่ำคืนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยละครับและคู่นี้จัดให้เป็นคู่ VIP ของจู๊ดเหมือนเดิมครับมีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยเริ่มเตะเวลา 3 ทุ่มตรงคู่รอบเช้ากันหน่อยนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วก็มาทายสกอร์กันไว้ก่อนเลยละครับและอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกกับการเปิดบ้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่ตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอันดับที่ 1 กันแล้วละครับเก็บมาได้ 19 แต้มนะครับนำห่างแมนซิตี้อยู่ 3 คะแนนด้วยกันและห่างลิเวอร์พูลอยู่ 4 คะแนนกันแล้วละครับในตอนนี้คืนนี้กลับมาลุยกับบอลลีกกันต่อแล้วครับในนัดที่ 9 ของฤดูกาลเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วครับที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 มี 13 แต้มด้วยกันครับเกมนี้ถือว่าพร้อมเดือดกันได้เลยนะครับคริสตัลพาเลซเองฟอร์มเหนียวฟอร์มแน่นกันอยู่แล้วนะครับอาจจะมีพลาดกันไปนิดๆหน่อยๆครับแต่ด้วยฟอร์มของพวกเขาครับถือว่าประมาทไม่ได้ในขณะที่อาร์เซนอลครับก็ชนะกันอย่างสวยงามครับเกมลีกและเกมแชมเปี้ยนส์ลีกดุเดือดกันจริงๆฤดูกาลนี้น่ากลัวมากๆเลยนะครับกับการลุ้นแชมป์ของพวกเขาและเกมนี้ครับอาร์เซนอลเปิดสกอร์มาให้ถึง 1.25 กันอีกด้วยครับคืนนี้เปิดบ้านจะซัดยับคริสตัลพาเลซได้หรือเปล่าเกมนี้จะลุ้นกับทีมไหนเดี๋ยวจู๊ดจัดเข้าวินให้เลยนะครับเตรียมรับทีเด็ดและทัศนะบอลของจู๊ดกันได้เลยที่ JD66 ครับ VIP คู่นี้พร้อมเสิร์ฟตรงถึงมือทันทีและนอกเหนือจากคู่นี้ยังมีคู่อื่นๆให้ได้ลุ้นกันต่อเนื่องทั้งคืนครับแค่มาเป็นทีมเดียวกันกับจู๊ดเท่านั้นเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้เลยและอย่าลืมครับว่าคู่นี้มีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยละครับแค่พิมพ์สกอร์ใต้คลิปข้างล่างกันมาครับก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับ 3 ทุ่มตรงแล้วแคปภาพส่งมาให้จู๊ดที่ JD66 ครับเพื่อเป็นหลักฐานในการรับรางวัลใครทายถูกครับหลังจากที่เกมจบกันไปเตรียมรับรางวัลกับจู๊ดได้เลยนะครับแจกให้ไม่อั้นอยู่แล้วทั้งสมาชิกใหม่และเก่ามาร่วมลุ้นกันครับมาร่วมสนุกอยากแจกใจจะขาดอยู่แล้วละครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมกับ JD66 จู๊ดดูบอลเดี๋ยวจัดให้เลยครับ มาต่อกันคู่ที่ 2 ครับและคู่นี้ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมครับแต่จัดให้เป็นคู่ธรรมดากับการเปิดบ้านของแอสตันวิลล่านะครับ3 ทุ่มตรงเช่นกันที่ตอนนี้ครับผมเก็บ 3 แต้มล่าสุดในลีกกันไปได้สวยครับขยับมาอยู่อันดับที่ 11 ครับมี 12 แต้มเตรียมเปิดบ้านคืนนี้ในนัดที่ 9 กันต่อแล้วครับเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หนักกันหน่อยนะครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 2 ของลีกกันแล้วมี 16 แต้มนะครับนำลิเวอร์พูลอยู่ 1 คะแนนและตามอาร์เซนอลอยู่แค่ 3 แต้มกันเท่านั้นกับการขึ้นจ่าฝูงครับคืนนี้จะเก็บ 3 แต้มต่อเนื่องได้หรือไม่รอลุ้นกับจู๊ดได้เลยครับ สำหรับเกมนี้ครับผมแอสตันวิลล่าครับกลับมาทำผลงานที่ดีกันต่อเนื่องครับกับเกมในลีก5นัดติดต่อกันที่ชนะกันมาได้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะในลีก3นัดครับชนะฟูแล่มเบอร์ลี่และสเปอร์บวกกับเกมในยูโรปาลีกอีก2นัดแล้วครับที่ชนะกันมาต่อเนื่องแล้วครับแต่สุดท้ายครับก็มาตกม้าตายกันจนได้ด้วยการออกไปเยือนโกเฮดอีเกิลครับทีมจากลีกเนเธอร์แลนด์ที่พลาดแพ้กันไป 2-1 เลยครับในเกมล่าสุดจากที่ชนะกันมายาวๆแล้วครับอยู่ๆก็แพ้กันไปซะอย่างนั้นแหละครับและคืนนี้ครับต้องมาเจอกับแมนซิตี้กันต่อด้วยนะครับที่ผลงานของพวกเขาครับไปได้สวยมากๆครับ9นัดตอนนี้ไม่พลาดแพ้ใครเลยดุเดือดอย่างต่อเนื่องเลยครับและล่าสุดครับในลีกของพวกเขาชนะไปถึง4เกมเสมอแค่1นัดเท่านั้นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็ยังคงชนะมาต่อเนื่องครับเพิ่งเอาชนะบียาร์เรอัลกับการออกไปเยือนอีก0-2ด้วยแหละครับเหย้าเยือนไม่มีปัญหาเลยเลยครับกับเรือใบสีฟ้านัดนี้ครับต้องออกไปเยือนแอสตันวิลล่ากันต่อครับจากที่การเจอกันที่ผ่านมาในฤดูกาลก่อนๆก็เป็นด้านแมนซิตี้อยู่แล้วละครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับจะติดแค่2นัดจากการไปเยือนใน2ฤดูกาลก่อนเท่านั้นแหละครับที่ทำได้แค่เสมอกับแอสตันวิลล่ากันไปแหละครับที่เหลือพวกเขาชนะมาได้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้เกมนี้ครับกับการออกไปเยือนของแมนซิตี้กันอีก1นัดฤดูกาลนี้ครับต้องแก้มือกันหน่อยแล้วครับแต่ด้วยผลงานของพวกเขาฤดูกาลนี้ที่พร้อมมากกว่าฤดูกาลก่อนๆมากครับและกำลังไปได้สวยเกมนี้ฮาลันก็กำลัง top form กันอีกด้วยครับดูแล้วนัดนี้น่าจะไม่พลาดกันอย่างง่ายๆแล้วครับในการเฉือนชนะแอสตันวิลล่ากันไปและด้วยผลงานของแอสตันวิลล่าตอนนี้ครับเพิ่งมาพลาดแพ้กับการออกไปเยือนโกเฮดอีเกิลอีกด้วยแหละครับคืนนี้เปิดบ้านอาจจะได้เปรียบมากกว่ากันก็จริงแต่น่าจะยันไว้ไม่ไหวแล้วครับด้วยสกอร์ 0.5 ของแมนซิตี้คืนนี้ขอยืนลุ้นกับแมนซิตี้ระบายสีฟ้ากันไปเลยนะครับอย่างน้อยก็เฉือนชนะสัก1ลูกเกมนี้ผ่าเข้าวินหรือจะไปกับสกอร์สูงกันเลยก็ได้แล้วครับ3ลูกรวมคืนนี้อย่างไรก็มีให้เห็น1-2 จบเกมกันไปแมนซิตี้จัดให้เข้าวินได้เลยครับมาต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้รอบดึกครับ 5:30 นาทีอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกกันอีก1คู่ครับและเกมนี้เป็นการเปิดบ้านของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันละครับที่ตอนนี้อยู่อันดับที่12ครับมี11แต้มเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับสเปอร์ที่ตกมาอยู่อันดับที่6ของลีกกันแล้วละครับมี14แต้มในตอนนี้โดนทีมอื่นๆแซงขึ้นไปแล้วครับจากเกมล่าสุดที่พลาดแพ้ขาบ้านกันมาครับทำให้คืนนี้ต้องหา3แต้มกันต่อครับเพื่อจะกลับขึ้นไปให้ได้แต่เกมนี้จะทำได้สำเร็จหรือเปล่ามาลุ้นกับจู๊ดกันเลยจากเกมล่าสุดครับในลีกเอฟเวอร์ตันครับออกไปเยือนแพ้แมนซิตี้2-0 เป็นไปตามคาดแล้วครับไม่ได้ผิดคาดอะไรเลยส่วนเกมที่ผ่านมาของพวกเขาครับยังเป็นเกมเปิดบ้านครับที่ทำผลงานได้ดีกันมาตลอดครับชนะและเสมอติดต่อกันมาไม่แพ้ใครในบ้านมีแต่เกมเยือนเท่านั้นแหละครับที่ยังต้องแก้ปัญหากันต่อไปและล่าสุดครับผมเพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะคริสตัลพาเลซกันมาอีกด้วยครับ2-1 พาเข้าวินได้ครับ และเกมนี้เปิดบ้านกันต่อครับเจอกับสเปอร์ทีมเยือนครับที่ผลงานล่าสุดก็ฝืดกันมาพอดีครับกับการแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่ากันไปครับ1-2 ส่วนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับโมนาโกครับออกไปเยือนทำได้แค่เสมอกันมาต่อเนื่องครับ0-0 แบ่งแต้มกันไปครับไม่พาเข้าวินแต่ด้วยผลงานที่มาหายๆของพวกเขาก่อนหน้านี้ครับพลาดเสมอกันไปเยอะเช่นกันครับชนะกันมาประปรายทำให้ตอนนี้ครับผมก็ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรครับกับสเปอร์ที่ผลงานเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้แล้วครับแต่ถ้าดูเฉพาะเกมเยือนของสเปอร์ตอนนี้ครับถือว่าเหนียวแน่นกันสุดๆที่ไม่แพ้ใครนอกบ้านเลยละครับ 6-7 เกมติดต่อกันมาแล้วในทุกรายการเกมนี้กระผมต้องออกไปเยือนเอฟเวอร์ตันกันต่อแล้วครับโดยการเจอกันที่ผ่านมาครับนัดล่าสุดสเปอร์ออกไปเยือนพลาดแพ้ถึง 3-1 กันเลยเลยครับและเป็นการแพ้ให้กับเอเวอร์ตันนัดแรกในรอบหลายๆปีที่เจอกันมาด้วยแล้วครับเพราะส่วนใหญ่ก่อนนั้นนะครับเป็นสเปอร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่ามาตลอดไม่ชนะก็ยังเสมอกันไปแต่ด้วยผลงานตอนนี้ของทั้ง2ทีมครับกลับมาเจอกันใหม่ฤดูกาลนี้ครับเอเวอร์ตันก็พัฒนาทีมขึ้นไปเยอะเสริมทัพครับโดยมีแจ็คกิลิสนี่แหละครับที่เป็นความหวังของทีมนัดที่ผ่านมาไม่ได้ลงเจอกับแมนซิตี้ครับแต่เกมนี้พร้อมลุยกันอย่างแน่นอนและเล่นในบ้านของตัวเองกันอีกด้วยแหละครับแต่ที่เกมนี้ยังไม่น่าเชียร์กันสักเท่าไหร่นะครับเพราะต้องเจอกับสเปอร์นี่แหละครับที่ผลงานเกมเยือนของพวกเขาค่อนข้างเหนียวแน่นและแข็งแกร่งด้วยสกอร์ของเอเวอร์ตันที่เปิดมา 0.25 คืนนี้ครับจูดเลยมองว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างสเปอร์อยู่ในช่วงฝืดกันพอดีอย่างน้อยเสมอแบ่งแต้มกันไปค่ำคืนนี้มีโอกาสเข้าวินมากกว่าแล้วครับนัดนี้เลยขอยืนลุ้นกับสเปอร์กันไปจบเสมอแบ่งแต้มผ่าเข้าวินกับทีมรองครับส่วนสกอร์จบเกมครับไปที่สกอร์สูงกันไว้เลยดีกว่าครับ 2.5 ค่ำคืนนี้ไม่3ลูกรวม4ลูกรวมก็ไปถึง 2-2 เสมอเกมนี้กับสเปอร์รอเข้าวินกันได้เลยมาต่อกันคู่ที่ 4 ครับและคู่นี้เป็นอีกคู่ไฮไลท์ของจูดค่ำคืนนี้เลยแหละครับพร้อมกับจัดให้เป็นคู่ VIP ในคืนนี้อีกด้วยแหละครับเริ่มเตะเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีกับศึกเอลกลาซิโก้นะครับที่ลาลิก้าสเปนครับและเกมนี้ครับเป็นการเปิดบ้านของเรอัลมาดริดแหละครับที่ตอนนี้ครับพวกเขานำเป็นจ่าฝูงเลยครับอันดับที่ 1 เก็บมาได้ 24 แต้มจาก 9 นัดที่ผ่านมาครับคืนนี้เตรียมเปิดบ้านเจอกับทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาครับคู่ปรับเก่าตลอดกาลที่ตามมาเป็นอันดับที่ 2 ครับมี 22 คะแนนตามกันแค่ 2 แต้มเท่านั้นครับและคืนนี้ครับกับศึกใหญ่ดูเดือดกันอย่างแน่นอนนัดนี้ใครจะพาเข้าวินและชนะได้ในค่ำคืนนี้กับการเก็บ 3 แต้มมาลุ้นไปกับจูดกันได้เลยละครับและคู่นี้จูดจัดแนวทางไว้ให้แล้วละครับกับศึกเอลกลาซิโก้เดือดกันอย่างแน่นอนรอรับกันได้ครับที่ JD66 หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างครับง่ายๆแค่มาเป็นทีมด้วยกันกับจู๊ดดูบอลเท่านั้นเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้ได้เข้าวินกันเลยครับและนอกเหนือจาก2คู่ VIP ในรอบยังมีคู่นอกรอบอีกมากมายให้ได้ลุ้นกันต่อเนื่องตลอดทั้งคืนครับแค่มาเป็นทีมเดียวกันเท่านั้นเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไปให้แล้วเจอกันครับ JD66 จู๊ดดูบอลจัดเสิร์ฟทุกการเข้าวินกลับมาต่อกันคู่ที่ 5 แล้วครับและคู่นี้แวะมาที่อิตาลีกันโซซีเรียอากันหน่อยแล้วครับเวลา 3 ทุ่มตรงที่เกมนี้ครับอยู่กันที่การเปิดบ้านของซัสโซโลครับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกันกลับมาแต่ตอนนี้ครับอยู่อันดับที่ 9 ของลีกกันแล้วมี 10 แต้มครับเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับ AS โลมา ที่นำอยู่อันดับที่ 4 ของลีกครับมี 15 แต้ม เท่ากับหลายๆทีมที่นำอยู่อันดับที่ 2 และ 3 ครับอย่างนาโปลีและอินเตอร์มิลานด้วยละครับทำให้ค่ำคืนนี้ครับต้องลุยกันอย่างหนักใครจะแซงขึ้นหัวตารางได้สำเร็จคืนนี้มาลุ้นไปกับจู๊ดกันเลยและสำหรับผลงานของเจ้าบ้านอย่างซัสโซโลฤดูกาลนี้ครับไม่ธรรมดากันจริงๆครับกับการเลื่อนชั้นกลับมาใหม่ของพวกเขาถึงอาจจะมีพลาดแพ้กันไป 4 เกมในช่วงต้นฤดูกาลแต่ตอนนี้ครับล่าสุดของพวกเขาครับ3นัดในลีกยังไม่พลาดแพ้ใครเลยเลยครับชนะทางอูดิเนเซ่และเวโรนาได้สำเร็จและล่าสุดครับไปเยือนเลเช่ยันเสมอกันมาอีกเกมเก็บแต้ม3นัดติดแล้วครับกับการเป็นทีมรองของพวกเขาคืนนี้กลับมาเล่นในบ้านกันต่อครับยิ่งมั่นใจและเหนียวแน่นกันอย่างแน่นอนพอต้องเจอกับโรม่าแล้วครับต้องเตรียมตัวกันมาอย่างดีอยู่แล้วฤดูกาลนี้ครับผมโรม่าออกสตาร์ทได้สวยกันมากๆจริงๆครับชนะต่อเนื่องเกือบทุกนัดกันเลยแหละครับ5เกมในตอนนี้ด้วยฟอร์มที่ยังขาดหายไปบ้างก็เลยพลาดแพ้กันไปนิดหน่อยนะครับแต่ด้วยเกมที่แพ้ของพวกเขาครับเจอกับทีมตึงๆทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเกมเมลีกหรือว่ายูโรปาลีกก็เลยมีพลาดแพ้กันไปบ้างแล้วครับอย่างเกมที่เจอกับอินเตอร์มิลานแล้วครับก็ไม่แปลกอะไรแล้วครับถ้าจะแพ้กันไปแต่สำหรับเกมนี้ครับพวกเขายังดูดีมากกว่านะครับกับ AS โรม่าแล้วครับผลงานที่เหนือกว่าและก็ชื่อชั้นที่ดีกว่าเกมนี้แน่นอนว่าน่าลุ้นและน่าเชียร์พอสมควรเลยนะครับแม้ล่าสุดกับเกมลีกและยูโรปาลีกจะพลาดคาบ้านกันไปแต่กับเกมนี้ครับผมเบาแรงไปกว่าเดิมแล้วครับเพราะด้วยการเจอกันที่ผ่านมาแล้วครับไปเยือนซัสโซโลหรือว่าเปิดบ้านก็ชนะกันมาได้เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วละครับยิง 2 เกมล่าสุดก่อนที่ซัสโซโลจะตกชั้นกันไปครับก็เป็น AS โรม่านี่แหละครับที่เก็บชัยชนะไปได้คืนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมซัสโซโลอาจจะทำผลงานที่ดีมากกว่าเดิมแต่ AS โรม่าก็ร้อนแรงไม่แพ้กันแหละครับและเฉียบคมมากกว่าอีกด้วยตอนนี้เครื่องกำลังติดแล้วครับเกมนี้ต้องมาแก้มือกันใหม่กับผลงานในลีกล่าสุดครับที่พลาดกันไปและตอนนี้ครับ3แต้มของพวกเขาเพื่อตามทีมอันดับที่ 2 และ 3 ครับยังไงคืนนี้กับการไปเยือนซัสโซโลโรม่าต้องพลาดไม่ได้เลยละครับนัดนี้อย่างน้อยเฉือนชนะ 1 ลูกที่สกอร์ 0.5 สำหรับพวกเขาเกมนี้เลยต้องลุ้นกับ AS โรม่ากันไปที่คืนนี้พร้อมปิดจ็อบให้ได้แน่นอนแล้วครับสกอร์เดิมๆเหมือนเดิมครับ1-2 เกมนี้กับโรม่ายังไงก็ไปถึงครับหรือจะไปที่สกอร์สูงกันเลยก็น่าสนใจไม่แพ้กันที่ 3 ลูกรวมคืนนี้ยังไงก็ไปถึงพร้อมเข้าวินครับอยู่ลุ้นกับสกอร์สูงและ AS โรม่าต่อเนื่องได้เลยนะครับพร้อมแซงทุกทีมในฤดูกาลนี้มาต่อกันคู่ที่ 6 ครับคู่นี้ 3 ทุ่ม 30 นาทีไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างแล้วครับยกย้ายกันอีก1ลีกและเกมนี้ครับอยู่ที่การเปิดบ้านของเลเวอร์คูเซ่นครับที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของลีกมี 14 แต้มเตรียมเปิดบ้านคืนนี้ครับต่อเนื่องในนัดที่ 8 ของฤดูกาลครับเจอกับไฟบวกครับที่ตามมาเป็นอันดับที่ 10 มี 9 แต้มด้วยกัน ที่ผ่านมาครับผลงานของเลเวอร์คูเซ่นครับยังต้องลุ้นกันอย่างหนักต่อเนื่องครับหลายเกมชนะและเสมอมาต่อเนื่องกันก็จริงครับแต่ก็เฉือนชนะได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นต้องลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายแหละครับแต่ก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้แหละครับแต่ด้วยผลงานล่าสุดของพวกเขาครับจากที่ 9 เกมไม่แพ้ใครเลยจนมาเจอเกมล่าสุดแล้วครับกับเปเอสเช ที่แข็งแกร่งสุดๆครับและสุดท้ายครับก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นครับที่แพ้คาบ้านกันไปแล้วครับในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 2-7 ยับเยินกันสุดๆครับสู้แทบไม่ได้เลยนะครับเจอของจริงเข้าให้อาการหนักกันทันทีแล้วครับทำให้คืนนี้กลับมาเปิดลีกก็ต้องแก้หน้ากู้คืนตากันใหม่แล้วครับและได้เปิดบ้านกันต่อด้วยค่ำคืนนี้อาจจะมีเมาหมัดกันไปบ้างแล้วครับแต่ต้องเจอกับไฟบวกแล้วครับเกมนี้คงตึงกันหน่อยแล้วครับพอไฟบวกล่าสุดทำผลงานได้ดีครับอาจจะมีฝืดๆกันไปหน่อยด้วย4เกมก่อนที่ทำได้แค่เสมอแต่ทั้งก่อนและหลังตอนนี้ครับผมพวกเขาชนะกันมาตลอดเลยแล้วครับล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยชนะกับอูเทรดในเกมเปิดบ้านสำหรับรายการยูโรปาลีกกันไปอีก 2-0 ผ่าเข้าวินครับในหลายๆเกมนัดที่เสมอก็ยังบวกกันมาต่อเนื่องครับและเกมนี้ครับไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับดูแล้วอาจจะเป็นรองมากกว่ากับผลงานที่ฝืดกันไปเยอะในช่วงก่อนครับแต่เจอกันฤดูกาลอื่นๆครับผมแพ้กันเลเวอร์คูเซ่นอยู่บ่อยๆอีกด้วยเลยครับ5นัดล่าสุดครับแพ้ไป3เสมอ2เกมติดต่อกันและเป็นเกมเปิดบ้านของไฟบวกชนะแล้วครับที่ยันเสมอเอาไว้ได้นะครับคืนนี้ต้องออกไปเยือนเสียเปรียบมากกว่าแต่ด้วยผลงานฤดูกาลนี้ของเลเวอร์คูเซ่นครับที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับทั้งเปลี่ยนกุนซือมาใหม่ครับตอนนี้ฟอร์มดูดีขึ้นครับแต่เกมล่าสุดโดนอัดยับไปหน่อยแล้วครับทำให้คืนนี้เปิดบ้านเจอกับไฟบวกที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นไม่แพ้กันคืนนี้จุดว่ามีจบเสมอเท่านั้นแหละครับน่าจะกินกันไม่ลงในเกมนี้ง่ายๆครับและด้วยสกอร์ 0.75 ของเลเวอร์คูเซ่นครับนัดนี้ขอยืนลุ้นกับไฟบวกกันไปดีกว่าอย่างน้อยคืนนี้กระผมยังเสมอแบ่งแต้มกันไปพร้อมกับผ่าเข้าวินครับแต่ถ้าจะน่าลุ้นกว่านี้ครับไปที่สกอร์สูงกันเลยทั้ง2ทีมครับทั้งยิงประตูและเสียประตูกันเยอะทั้งคู่อย่างน้อยเกมนี้4ลูกรวมมีให้เห็นผ่าเข้าวินมากกว่าแล้วครับไปที่สกอร์สูงกันไปเกมนี้จบ 2-2 พร้อมเข้าวินกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะไฟบวกหรือว่าสกอร์สูงก็ตามมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ 7 ครับคู่นี้ 5 ทุ่ม 30 นาทีปิดท้ายกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันเนี่ยแหละครับและเกมนี้ครับอยู่ที่การเปิดบ้านของสตุตการ์ดที่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ของลีกกันแล้วมี 15 แต้มครับตามไลป์ซิกอยู่แค่คะแนนเดียวในอันดับที่ 2 แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะมีอีกหลายๆทีมตามหลังกันมาติดๆและคืนนี้ครับเจอกับทีมเยือนอย่างไมล์05ครับที่ล่าสุดยังคงอยู่ท้ายตารางกันเหมือนเดิมอันดับที่ 16เลยครับในโซนตกชั้นมีแค่ 4 แต้มกันเท่านั้นในตอนนี้จาก 7 เกมที่ผ่านมาคืนนี้ลุยกันต่อครับกับการไปเยือนสตุตการ์ดครับนัดที่ 8 ของฤดูกาลเกมนี้กระผมสตุตการ์ดได้กลับมาเปิดบ้านกันต่อครับจากนัดล่าสุดออกไปเยือนเฟเนบาเช่พลาดแพ้กันไป 1-0 แล้วครับแต่กับเกมในลีกของพวกเขาครับยังทำผลงานได้ดีที่ 4 เกมล่าสุดตอนนี้ในลีกครับชนะกันมาต่อเนื่องครับทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนไปเยือนวอล์ฟบวกครับชนะกันมาถึง 0-3 กันเลยด้วยแล้วครับเกมนี้กลับมาเปิดบ้านทางถนัดกันอยู่แล้วได้เจอกับไมล์05ครับที่ผลงานในลีกตอนนี้น่าเป็นห่วงกันสุดๆครับพอแพ้มา3นัด4นัดติดต่อกันแล้วละครับไม่ว่าจะเจอกับดอร์ทมุนด์ฮัมบรูคทีมน้องใหม่ครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นกันมาและเลเวอร์คูเซ่นครับแพ้ต่อเนื่องกันมาตลอดครับเอาชนะได้แค่เอาส์บวกในเกมเดียวก่อนหน้านี้กันเท่านั้นที่เหลือครับก็เป็นเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกครับที่ยังทำผลงานได้ดีเก็บชัยชนะกันไป แต่เกมลีกตอนนี้ครับผมแทบจะเอาชนะใครไม่ได้เลยละครับและการออกไปเยือนสตุตการ์ดก็ไม่เคยง่ายกันอยู่แล้วละครับหลายเกมพลาดแพ้กันไปทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนมีเกมเดียวครับจากฤดูกาลก่อนครับที่ไมล์05เปิดบ้านชนะไป2-0ครับที่เหลือก็เป็นการพ่ายแพ้และไม่ยันเสมอกันไปกับสตุตการ์ดเท่านั้นและด้วยผลงานในฤดูกาลนี้ครับสตุตการ์ดยังคงออกสตาร์ทได้ดีแหละครับและดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยยังคงชนะต่อเนื่องในตอนนี้เกมเปิดบ้านก็ยิ่งทำได้ดีครับเหนียวแน่นและมั่นใจกันสุดๆเป็นความหวังของพวกเขาอยู่แล้วละครับสตุตการ์ดในขณะที่ไมล์05ครับตอนนี้ไม่มีทรงกันเลยกับเกมลีกครับคืนนี้ต้องออกไปเยือนยิ่งเสียเปรียบมากกว่าเจอจุดแข็งของสตุตการ์ดค่ำคืนนี้กับการเปิดบ้านสกอร์ 0.75 ยังไงก็กินขาดพร้อมผ่าเข้าวินได้สบายๆครับนัดนี้2-1 3-1 จัดไปกับสตุตการ์ดกันเลยหรือจะติดสกอร์สูงอยู่ลุ้นกันไปเลยก็ยังได้แล้วครับเกมนี้สตุตการ์ดจัดให้พร้อมยิงยับผ่าเข้าวินครับและก็จบไปแล้วครับทั้งหมด 7 คู่ในค่ำคืนนี้กับจู๊ดดูบอลแล้วครับ2คู่ VIP อย่าลืมนะครับมารับแนวทางกันได้เลยปืนใหญ่อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซเจอกันครับแล้วศึกเอลกลาซิโก้นะครับเรอัลมาดริดเจอกับบาร์เซโลนาพร้อมเดือดตลอดทั้งคืนเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้แล้วครับกับแนวทางพาเข้าวินวิเคราะห์ไว้ให้แล้วนะครับค่ำคืนนี้มารับทีเด็ดที่จู๊ดดูบอลได้เลยนะครับกับ JD66 หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างครับเพราะนอกเหนือจาก2คู่ VIP ในรอบคู่นอกรอบรออยู่ทุกๆคนแล้วครับมาลุยไปพร้อมกันเข้าวินไปด้วยกันกับจู๊ดดูบอลส่วนคู่ธรรมดาค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวชวนให้กันต่อเลยแหละครับแอสตันวิลล่าเจอกับแมนซิตี้เกมนี้ไปกับแมนซิตี้ไม่ต้องคิดมากครับคืนนี้บุกเยือนเฉือนชนะได้อยู่แล้วละครับ1-2 จัดไปกับแมนซิตี้คู่ที่2ครับเอเวอร์ตันเจอกับสเปอร์เกมนี้ไปกับสเปอร์ทีมเยือนก็พอแล้วครับนัดนี้เสมอแบ่งแต้มกันไป2ทีมฟอร์มฝืดทั้งคู่ครับคืนนี้กินกันไม่ลงอยู่แล้ว2-2 สกอร์สูงอยู่ลุ้นกันได้อีกด้วยแหละครับเสมอกันไปเกมนี้แน่นอนและคู่ที่3ครับซัสโซโลเปิดบ้านเจอกับ AS โรม่าเกมนี้ยังขอลุ้นกับ AS โรม่าแหละครับแม้ซัสโซโลจะผลงานเหนียวแน่นและแข็งแกร่งก็ตามครับฤดูกาลนี้แต่ยังไง AS โรม่าคืนนี้ก็เหนือกว่าและพร้อมกว่าแน่นอนครับอย่างน้อยคืนนี้เฉือนชนะพาเข้าวินได้สบายหรือจะไปกับสกอร์สูงกันเลยก็ได้แล้วครับค่ำคืนนี้สกอร์สูงยาวๆ1-2 จัดให้กับโรม่าครับและคู่ที่4ครับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับไฟบวกเกมนี้เล่นทีมเยือนอย่างไฟบวกดีกว่าครับคืนนี้เสมอแบ่งแต้มกันไปฉะนั้นเลเวอร์คูเซ่นล่าสุดเมาหมัดมากๆครับแพ้คาบ้านให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงถึง2-7 เกมนี้ในลีกเลยยังไม่ฟื้นเลยครับเจอกับไฟบวกที่ผลงานก็เหนียวแน่นไม่แพ้กันครับนัดนี้เสมอแบ่งแต้มกันไปซะมากกว่าหรือจะไปที่สกอร์สูงกันเลยก็ได้ครับ2-2 3 ลูกรวมไปถึงพร้อมเข้าวินและคู่สุดท้ายครับสตุตการ์ดเปิดบ้านเจอกับไมล์05ครับคู่นี้ไปกับสตุตการ์ดกันเลยคืนนี้เปิดบ้านชนะได้แน่นอนครับ2-1 3-1 กินขาดอยู่แล้วละครับไมล์05ตอนนี้ผลงานอาการหนักกันเกินไปเกมนี้ยังไงก็เอาไม่อยู่ครับหรือจะติดที่สกอร์สูงกันไปเลยก็ได้3ลูกรวมเกมนี้อีก1คู่พร้อมเข้าวินครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็น5คู่ธรรมดาของจู๊ดครับชอบคู่ไหนถูกใจแนวทางอะไร เลือกเข้าวินจับคู่กันได้เลยละครับจะจัดเป็นเซตจัดเป็นชุดก็ได้จูจัดเตรียมไว้ให้อยู่แล้วละครับส่วน VIP ครับเหมือนเดิมเจอกันที่ JD66 ได้เลยละครับทั้งกิจกรรมทายสกอร์รับรางวัลก็ JD66 ครับส่วนบอลเซตและบอลชุดต่างๆนะครับ VIP ของจู๊ดอีกมากมายคู่นอกรอบนอกเหนือจาก7คู่ค่ำคืนนี้ส่งตรงถึงมือด้วยเช่นกันนะครับแกมาเป็นทีมเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันกับจู๊ดดูบอลเท่านั้นเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไปให้ครับและก่อนที่เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยชนะกันต่อเนื่องครับและเข้าวินกันไปแล้วเจอกันใหม่ครับกับจู๊ดดูบอล JD66 พร้อมเสิร์ฟทุกการเข้าวิน